จุดชมวิว ยอดเขาเจดีย์ นะครับ เรา เดินไต่ลงจากจุดสูงสุดบนยอดเขาเจดีย์มาแล้วเมื่อสักครู่นะครับ 9:30 น.ตอนนี้ก็ กำลัง ไปชมวิว ด้านล่างนะครับแล้วก็ ไต่ลงยอดเขาเจดีย์ฝั่ง สวนสัตว์เปิดเขาเขียว บรรยากาศ เช้านี้ สุดๆเลยสุดๆเลยนะครับ ข้างล่างคือพื้นที่ของ สวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะครับวันนี้ก็ได้รับเกียรติจากทางเจ้าหน้าที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะครับ คุณนุกูลนะครับ มาต้อนรับเพื่อนสมาชิก พาเดินเที่ยว ในพื้นที่ เขาเจดีย์นะครับซึ่งอยู่ในพื้นที่ของสวนสัตว์เปิดเขาเขียว นะครับ นี่คือพื้นที่ บางส่วนที่อยู่ ฝั่ง สวนสัตว์เขาเขียวนะครับ เดี๋ยวจะ ค่อยๆไต่ลงไป ข้างล่าง เพื่อที่จะ ไปชมวิว กับเพื่อนสมาชิก ผมมาช่วงหน้าหนาว เมื่อปีที่ผ่านมานี่ลมพัดโชย เรียกว่า ได้สัมผัสกับ ลมหนาวบน ยอดเขาเจดีย์ได้อย่างประทับใจเลย ฟินมากๆถ้า เอาเปลมา ผูก เปลนอนระหว่างต้นไม้สองต้น ก็จะได้บรรยากาศที่สุดฟินมากๆเนื่องจากว่า แนวเขา ต้นไม้บน เขาเจดีย์ มันจะโปร่งๆประมาณนี้เลย โอ้สวยงามสวยงาม สวยมากสวยมาก <laughs> นี่คือความประทับใจของเพื่อนสมาชิกที่ได้มาสัมผัส จุดชมวิว ฝั่ง สวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะครับ
เอาไปได้เหรอพี่โกนะ
เนี่ย16 ท่านวันนี้เรา ได้มาสัมผัสความสวยงาม สุดฟินสุดฟิน
นู่นน่ะโตไปยังนู้นน่ะ
ไปมาแล้วครับครั้งก่อนนู้นไปมาแล้วนั่งอยู่บนยอดหินสูงๆเลย ตรงที่คุณไม้ ถ่ายรูปตรงนั้น โอ้ บรรยากาศสุดๆเลยสุดๆเลย
ร่วงมันก็เรียบร้อย ก็เรียบร้อย
นี่คือจุดชมวิวที่
อันดับแรกที่ลงคือหัว
สวยงามอีกมุมหนึ่งของ
หัวลงก่อนด้วยดิพี่นาวเอ้ย
เขาเจดีย์ นะฮะ ขอบคุณเพื่อนสมาชิกทุกท่านทั้ง16ท่านเลยวันนี้ที่มา ชมธรรมชาติ บนยอดเขาเจดีย์ด้วยกันนะครับในโอกาสหน้าเราจะมา ท่องเที่ยวชมธรรมชาติด้วยกันอีกนะครับ
เลือกพี่พรไปแล้วนี่
ยอดเยี่ยมมากๆเลยขอขอบคุณคุณนุกูล
พรบอกไม่เสี่ยงนั่นแหละ
นะครับเจ้าหน้าที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียว
นะ
เป็นอย่างยิ่งอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ให้การต้อนรับพวกเรานำ กาแฟมาบริการบนยอดเขาเลยนะครับประทับใจมากๆนะครับขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณครับ